คำสาบานของดาบสทั้งสองนั้นว่าถ้าข้าพเจ้าได้ขโมยผลไม้ของดาบสคนนี้ไปแล้วไซไปเกิดในชาติใดฉันใดขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชครองอำนาจทั่วพื้นปฐพีมีทรัพย์สินเงินทองนับไม่ถ้วนมีมเหสีนับร้อยนับพัน EP ที่แล้วครับเราพูดกันถึงเรื่องของโลกธรรมนะที่บอกว่ามีอยู่4อย่างนะครับก็คือ4อย่าง8คู่นะ4อย่างก็คือจะมีเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องสรรเสริญเรื่องสุขใช่ไหมสุขทุกข์นะครับแล้วมันก็จะมีคู่ตรงข้ามกันก็เลยเป็นโลกธรรม8นะครับ วันนี้เราจะมาต่อมาขึ้นไม่ใช่มาต่อนะมาขึ้นกันบทที่4นะครับเรื่องลาภโดยเฉพาะเลยนะครับน่าจะมีหลาย EP เลยสำหรับเรื่องลาภนะเป็นยังไงมาว่ากันนะครับ บทที่4เรื่องลาภ คำว่าลาภแปลตรงตัวว่าได้แปลว่าได้นะครับหมายถึงการได้มาแต่ในภาษาไทยชาวบ้านมักจะเอาคำว่าลาภนี้เป็นคำใช้หมายถึงของที่ได้เช่นพูดกันว่าได้ลาภหรือมีลาภคือเติมคำว่าได้หรือมีเข้าไปข้างหน้าคำว่าลาภอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักกันว่าหมายถึงอะไรนะครับก็คือจริงๆแล้วคำว่าลาภเนี่ยนั้นมันแปลว่าได้มาอยู่แล้วนะครับแต่คนไทยเนี่ยนะชอบที่จะเติมคำว่าได้ลาภหรือว่ามีลาภนะซึ่งเป็นการเพิ่มคำโดยที่ไปใส่คำแปลมันข้างหน้านะครับจริงๆคำว่าลาภโดยตัวของมันเองเนี่ยก็แปลว่าการได้มาหรือว่าการได้อยู่แล้วเนาะลาภที่แปลว่าได้นั้นหมายถึงการได้มาซึ่งสิ่งอันพึงใจเท่านั้นจะเป็นได้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นสิ่งที่พึงพอใจของใครก็เป็นลาภของผู้นั้นแต่ถ้าได้สิ่งที่ไม่พึงใจคือไม่อยากได้แต่ไปได้เข้าอย่างนั้นไม่เรียกว่าลาภชาวบ้านเรียกเคราะห์ ชาวบ้านเรียกว่าเคราะห์ลาภกับเคราะห์นะครับและที่พึงใจหรือไม่พึงใจในที่นี้เอาใจของผู้ได้นั่นเองเป็นเครื่องตัดสินของสิ่งเดียวกันคนหนึ่งได้ถือว่าเป็นลาภแต่อีกคนหนึ่งได้ถือว่าเป็นเคราะห์ทั้งนี้ก็เนื่องด้วยความต้องการของแต่ละคนไม่ตรงกันแม้ของที่คนแทบทั้งโลกเขาถือว่าเป็นลาภแต่คนบางเหล่ากลับเห็นว่าเป็นเคราะห์ก็มีจะเล่านิทานสู่กันฟังเป็นนิทานสั้นๆเรื่องว่าดังนี้ นะก็อันนี้สรุปนิดนึงเนาะก็คือคำว่าลาภเนี่ยนะใช้กับของที่ได้มาโดยที่เราเนี่ยโอเคโดยที่เราพอใจถ้าของอะไรเราได้มาแต่เราไม่พอใจนั่นไม่เรียกว่าลาภแต่เรียกว่าเคราะห์นะครับสรุปแบบนี้เนาะ นิทานเรื่องดาบสสาบานดาบสก็แปลว่าฤาษีนะครับมีคนอยู่3คนดูเหมือนว่าจะเคยเป็นพระราชามาแล้วพากันเกิดความเบื่อหน่ายโลกเห็นว่าการครองชีพอยู่ในโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ต่างๆและทรัพย์สมบัติลูกเมียก็ล้วนเป็นเครื่องผูกมัดให้คนติดอยู่ในโลกคนเหล่านี้จึงพร้อมใจกันทิ้งบ้านเรือนออกไปบวชเป็นดาบสคือนุ่งผ้าขาวห่มผ้าขาวปลูกอาสมอยู่ในป่าจำศีลภาวนาตามวิถีของดาบส ตามปกติดาบสเหล่านี้รับประทานผลไม้เป็นอาหารโดยเที่ยวหาเก็บผลไม้ในป่านั่นเองถ้าวันไหนหาได้มากก็เก็บไว้รับประทานมื้อต่อไปบำเพ็ญตัวอย่างนี้เรื่อยมา ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งผลไม้ที่ดาบสคนหนึ่งเก็บไว้เกิดหายไปอย่างลึกลับและไม่มีร่องรอยว่าจะมีนกหนูหรือกระรอกกระแตมาขโมยเอาไปดาบสที่เป็นเจ้าของก็เกิดสงสัยเพื่อนดาบสอีกสองคนด้วยอ้างเหตุผลว่าในป่านี้ไม่มีมนุษย์อื่นเลยนอกจากเราสามคนฉะนั้นท่านทั้งสองจะต้องเป็นขโมยไม่คนใดก็คนหนึ่งหรือไม่ก็สมรู้ร่วมคิดกันทั้งสองคน ฝ่ายดาบสอีกสองคนก็ร้อนใจพยายามปฏิเสธว่าไม่ได้ขโมยแต่ก็ยอมจนด้วยเหตุผลที่จะทำให้เจ้าของผลไม้เชื่อผลที่สุดก็เลยทำพิธีสาบานตัวให้ดูเพื่อจะให้เชื่อว่าไม่ได้ขโมยจริงๆคำสาบานของดาบสทั้งสองนั้นว่าถ้าข้าพเจ้าได้ขโมยผลไม้ของดาบสคนนี้ไปแล้วไซไปเกิดในชาติใดฉันใดขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชครองอำนาจทั่วพื้นปฐพีมีทรัพย์สินเงินทองนับไม่ถ้วนมีมเหสีนับร้อยนับพัน พอดาบสสองคนว่ามาได้เพียงเท่านี้ท่านเจ้าของผลไม้ก็ตัดบทขึ้นว่าท่านผู้เจริญพอแล้วหยุดได้คำสาบานของท่านน่าหวาดเสียวยิ่งนักข้าพเจ้าไม่สามารถจะทนฟังต่อไปได้แล้วถ้าท่านยอมที่จะเป็นคนเคราะห์ร้ายที่สุดในโลกคือเป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิราชเช่นนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่าท่านทั้งสองไม่ได้ขโมย นะเป็นยังไงสาบานว่าถ้าเกิดว่าเอาของไปขโมยไปเนี่ยขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นจักรพรรดิราชนะ คือ เหมือนกับว่าดาบสเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วว่าคือเขาไม่เอาสิ่งนี้นะครับเขาไม่อยากเป็นเขาไม่อยากวุ่นวายนะครับแล้วก็การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชเนี่ยเป็นเรื่องเคราะห์ร้ายของเขานะถ้าเป็นคนเราธรรมดาก็โอ้ดีสิใช่ไหมมีอำนาจมีเงินมีทองใช่ไหม ท่านผู้ฟังจะว่าอย่างไรเชื่อหรือไม่ว่าดาบสสองคนนั้นไม่ได้ขโมยคำสาบานแบบนี้ถ้าเป็นคนชาวบ้านอย่างเราเราก็หวานเลยถึงกับจุดธูปเทียนขอกระพระวันแล้ววันเล่าเสียด้วยซ้ำแต่นั่นแหละสิ่งที่คนทั่วบ้านทั่วเมืองเขาถือว่าเป็นลาภก็ยังมีคนอีกพวกหนึ่งถือว่าเป็นเคราะห์เพราะฉะนั้นคำว่าลาภนั้นจึงหมายถึงการได้มาซึ่งสิ่งอันพึงใจของผู้ได้เท่านั้นนอกจากนี้ความเข้าใจของคนทั่วไปยังถือว่าการได้อะไรมาลอยๆโดยไม่รู้ตัวหรือโดยไม่ได้ลงทุนลงแรงมากจึงจะถือว่าเป็นลาภส่วนการได้ที่ต้องลงทุนลงแรงเช่นได้เงินค่าจ้างหรือเงินเดือนไม่ถือว่าเป็นลาภเข้าใจอย่างนี้กันเสียมากซึ่งไม่ตรงกับความหมายของโลกธรรมข้อนี้นัก อาจารย์ท่านขมวดไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้ก่อนนะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือลาภเนี่ยนะจะเป็นลาภหรือไม่ก็คือต้องดูว่าเป็นทรัพย์ที่พึงใจหรือเปล่าเป็นของที่ได้มาโดยพึงใจหรือเปล่าส่วนว่าจะได้โดยลงทุนลงแรง จะถือว่าเป็นลาภหรือไม่เป็นลาภนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่ได้มานะครับโดยรากของบาลีแล้วลาภลาภะเนี่ยก็คือได้มาเป็นการได้มาเลยนะสิ่งที่มันได้กับเราเนี่ยได้มากับเราเนี่ยคือลาภแล้วนะครับไม่เกี่ยวว่าได้มาฟรีๆหรือไม่ฟรีนะครับอ่ะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็พอเท่านี้ครับ